ดีรอบห้องทีนี้มันมีปัญหากรณีว่า ลูกไร้เดียงสาหรือว่าแม่หาแม่ไม่เจอ นายกต้องการจะรับรองบุตรแต่ลูกยังไร้เดียงสาอยู่เลยหรือนายกต้องการจะรับรองบุตรภรรยาหาไม่เจอติดต่อไม่ได้ล่ะเป็นคนสาบสูญไปแล้ว ถ้ามีหลักฐานยืนยันว่าหาแม่ไม่เจอ หรือมีหลักฐานว่าลูกไร้เดียงสาแต่อยากรับรองบุตรขอบคุณดอกไม้มากค่ะขอบคุณมาก ให้พาไปยื่นคำร้องนายกต้องไปยื่นคำร้องที่ศาล แล้วให้ศาลออกคำสั่งให้นายก รับรองบุตรได้แล้วนายกเอาคำสั่งศาลนั่นแหละมาที่อำเภอว่านายกรับรองบุตรได้เพราะฉะนั้นในกรณีถ้ารับรองบุตรแล้วขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งคือลูกไร้เดียงสาหรือแม่ของลูกไม่อยู่แล้วหรือแม่ของลูกตายแล้วแต่พ่ออยากจะรับรองบุตรพ่อต้องไปร้องต่อศาลนายกต้องไปร้องต่อศาลให้ศาลออกคำสั่งให้นายกรับรองบุตรได้แล้วคำสั่งศาลมาเมื่ออำเภอออกใบรับรองให้แล้วลูกเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของนายกทันทีเป็นทายาท